อ่านะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟยกันแล้วนี่อยู่ในเกม Speed Drifter การแข่งขัน สองต่อ สอง ครับ ระหว่าง RSG กับ RNGM หลังจากที่อยู่ไหนหายหน้าหายตาไปตั้งนานนะ มาลงแข่งกันแล้ว มาเริ่มที่เกมแรกกันเลย ด่านอหย่างก็ไม่รู้ ลืมแล้ว แต่บอกเลยว่า YunHai กลับมานี้ผมอยากดูฟอร์มมากว่าเขาแบบยังเขาเรียกว่ายัง god เหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งตอนที่ YunHai ไม่อยู่เนี่ยก็มีอ่า RSG เนี่ยค่อนข้างที่จะตึงมากเพราะได้เด็กน้องใหม่มานะครับผมนั่นก็คือเฟิร์กนั่นเองแล้วตอนนี้ โอ้โหแต่ RNGM ครับ ขึ้นนำอ้าวแล้วโดนแซงตรงฟางตรงกลายเป็นว่า RSG เสี่ยวยู่ไม่ได้ลงตัวจริงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือเสี่ยวยู่หายไปไหนก็ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับแล้ว YunHai ลังท้ายเลยครับผม จังหวะนี้ผมเพิ่งกลับไปดูนี่ โอ้โห เพิ่งเห็น YunHai ลงแค่ไม่กี่เกมนะ แต่ก็ยังมีแบบว่าสถิติ new record อยู่บ้างบางสนามนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ย โอ้โห YunHai ทิ้งท้ายครับผม ไปกันหมดแล้ว แล้วตรงนี้พยายามปราดหน้าเขกไง แล้วก็โดนแซงแล้วตรงด่านเนี่ยมันชุลมุนมาก ชุลมุนเกินแล้วก็ชนเพื่อนไม่ได้ชนทีมฝั่งตรงข้าม เพื่อนบอกอะไรวะ ตรงฟางบอกชนฉันทำไม แล้วไอเจมขึ้นนำไปแล้วครับผม จาก YunHai ลังท้ายขึ้นมาเป็นอันดับที่สองตามเพื่อนร่วมทีมไป ตรงฟางอยู่ที่สามพยายามที่จะตาม โอ้โหจะหลุดลาย เอ้า YunHai หลุดหรือเปล่าครับตะกี้
东方的跳秒啊
ตรงฟางพยายามตามมาแล้วเฟิงครับผม โอ้โห กลายเป็นอยู่ลังท้ายเฉยเลย แล้วโอซูเปอร์โอดิฟมาจังหวะนี้สวยงาม โอ้โหลายเจม เพื่อนร่วมทีม YunHai นี่วิ่งเร็วมาก ผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะฮะหลังจากที่ YunHai ไม่อยู่ เรามาเกดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า แมตช์ที่สอง ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านของจีนที่มาสักพักแล้วนะ อืมแต่ผมก็เห็นลายการวิ่งสักพัก ด่านนี้ถือว่าโหดมาก ซึ่งมันจะต้องใช้ทักษะการเหินการเข้าอวกาศเนี่ยเหินเหินแล้วมันก็ต้องกด drift กลางอากาศด้วย ซึ่งมันยากมากเลยนะที่ทำให้หน้ารถตรง แล้วมีโอกาสที่จะพลาดเยอะมากนี่ ตรงนี้ด้วยครับ ผมไม่แน่ใจว่าด่านกี่ดาวนะ แต่แล้วก็มากด อี ซี ยู ตรงนี้ครับผมรถบัตเตอร์ไฟทั้งหมดทุกคนต้องใช้คันนี้ เอ้า โอ้โหเฟิง ไปพลาดครับ รีรถรถกระพริบไปหนึ่งที วิบวับวิบวับ เอ้า แล้ว ไอเจมไปพลาดนะครับ YunHai เกือบชน แล้วก็เสียจังหวะรถแต่ตอนนี้อ้าวเฟิงขึ้นนำไปแล้วครับ อันดับหนึ่งตรงฟางอันดับสี่เดี๋ยวยังด่านนี้เป็นด่านสองรอบนะครับ ก็วิ่งกันเพลินๆ ดูแล้วงงๆ วิ่งกันบนอวกาศไปแล้วครับผมยิ่งกว่า The Fast หลุดไปจักรวาลแล้วตอนนี้ น่าจะ กี่ดาวไม่แน่ใจแต่ผมว่าถ้าให้ผมประเมินนะน่าจะประมาณ ห้าดาวไหม ไม่ก็เออสี่ห้าดาวเนี่ยแหละ จังหวะยากมันอยู่ที่จังหวะการเหินและการพุ่งออกจาก อวกาศนะ นี่ตรงนี้มีบูทด้วยและเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับเฝิง โอ้โหผัดกันแพ้ผัดกันชนะตอนนี้แต้ม ไอ จี เอ็ม ขึ้นนำอยู่สาม เฝิงนี่ หลังจากได้แชมป์มานี่ฟอร์มฮอตตลอด มาต่อกันในเกมที่สามครับตอนนี้ทั้งสองทีมแต้มเท่ากันนะสามสิบเจ็ด เป็นลีกรายการแข่งขันของจีนเป็นประจำอยู่แล้วนะ
直接弹两个弯
ก็มีการแต่ละทีมเนี่ย มีการเทรดหรือว่ามีการเปลี่ยนอุ้ยแล้วข้ามไหมนะ
还好能够
เอาข้ามครับยังมาลายต่อได้ครับผม
逆行和风仔还差了零点三。
แล้วเฝิงพยายามที่จะตาม กด อี ซี ยู มาตรงนี้โอ้โหด่านนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่เคยเห็นด่านนี้เลย แต่ลายวิ่งนี่โอ้โหดูมีอุกบงอุบาทวิ่งเลียดลาด กดบูทแล้วกด อี ซี ยู มาตรงนี้หืมเลี้ยวช้าไปนิดนึงครับโอ้แต่ไปสกิดอีกโอ้โห แล้ว ไอ จี เอ็ม เพื่อน YunHai ผมเรียกเพื่อน YunHai ไปเลยแล้วกันผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ไอ เอ็น จี เอ็ม เขาคนนี้วิ่งเมื่อก่อนเนี่ยวิ่งตาม YunHai ตลอดนะแล้วก็แบบมีพลาดบ้างมีอะไรบ้างแต่โหฝีมือพัฒนาไปเยอะครับ ไอ เอ็น จี เอ็ม อยู่มาตั้งนานแล้วนะเป็นคู่หู YunHai แบบนานมาก แล้วก็วิ่งนำตลอดโอ้โหแล้วพาแต้มมาได้แล้ว YunHai ที่สามครับตรงฟางที่สี่ คือวิ่งกันแบบ
掉到了第四。
คือไม่ค่อยพลาดอ่ะ เรามาด่านต่อไป City สิบเอ็ด ด่านคลาสสิก ที่ใครหลายคนชอบแล้วก็ไม่ชอบส่วนตัวผมชอบนะด่านนี้มันวิ่งง่ายดีแต่บางคนไม่ชอบเพราะโค้งมันเยอะไงโค้งตัวยู มันจะไปพลาดชนกันช่วงโค้งสั้นๆแล้วต้องพยายาม super overdrift แต่โอ้โหตรงฟางรถไหลครับ ต้องมาเก็บแก้วิ่งตามมาลังท้ายอยู่ไอเจมสองคนขึ้นนำครับผม ขึ้นนำอีกแล้วนะ RNGM และ RSG โอ้โห เฝิงพยายามตามแล้ว YunHai เป็น เป็น นักแข่งประเภทที่แบบแซงยากมากเพราะว่าบางลายค่อนข้างที่จะดีจะแซงแต่ละทีนี่ลำบาก เหลี่ยมค่อนข้างดีอะ YunHai อ่าพอพูดเสร็จจะโดนแซงแล้วจังหวะนี้อ่าเรียบร้อยครับเหลี่ยมแตก <laughs> ไม่น่าพูด แล้ว RSG ครับอันดับสองอันดับสามตามมาอยู่ครับผมโห ฟอร์มเพื่อน YunHai นี่สม่ำเสมอวิ่งแบบไม่พลาดเลยครับผม โหแล้วนำไกลด้วยนะ แต่ไอเช่นครับรอบที่แล้วเราไม่เห็นนะ อืมแต่ฝีมือเขานี่โหเราต้องดูเรื่อยๆครับ แล้ว YunHai มี มีพลาดบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ตามมา ไอ จี สองคนคือวิ่งสม่ำเสมอ ไม่ที่หนึ่งแต่แบบเวลาไม่ห่างอะ เวลาก็แต้มมันก็เลยขาดไม่เยอะนะ ยิ่งเวลาไม่ห่างแต้มมันก็เลย แบบไล่ๆอ่ะประมาณแบบได้สิบคะแนนสิบคะแนนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาถึงช่วงสุดท้ายของด่านซิตี้สิบเอ็ดก็โอ้โหเฝิงพยายามที่จะออกโค้งเร็วพยายามตามมาให้ทัน แล้ว
这个过弯速度真的已经拉满了，
ตรงนี้ครับ อันตรายแล้วโอ้โหรถคันนี้ รถโอนี้นี่เลี้ยวดีมากนะ
摇摆，但逆行还是稳到了最后。
แต่ยอมเสียสละครับ รถคันนี้เอาไปเล่นด่านอื่น
四八，而分在跟
คนอื่นเขาใช้โอนี้กันหมดเลย
哎，
นะมีเพื่อนอยู่ในขึ้นที่หนึ่งไปคนเดียว
二点零一，
ผ่านมาสี่เกมครับ ไอ เอ็น จี เอ็ม ขึ้นนำสามคะแนน มาต่อกันในด่านแกรนด์แคนยอนซึ่งรถคันนี้เหมือนล็อกเอาไว้เลยนะว่าต้องใช้ด่านนี้เท่านั้น เป็นรถที่ ความเร็วสูงสุดน้อยสุดในเกมแต่ การเลี้ยวเนี่ย สูงสุดในเกมเลย คือได้อย่างเสียอย่างนะ
跑啊，
แล้วตอนนี้เฟิงเอ้า แล้วไปพลาดครับผม แล้วโหยากเลยจังหวะนี้จะมาเก็บในโตนี่ยาก
到左边去了。
YunHai ครับ ต้องพยายามหาเก็บคะแนนแล้ว super drift มาจังหวะนี้สวยงาม
干扰影响
ออกโค้งไว
节奏其实距离都
ตรงฟาง ตรงกลางฟงฟางพยายามไล่เบียดแล้วเบียดมา กด อี ซี ยู ทะลุ
两个人在
แล้วพุ่งมาตรงนี้จะมีใครพลาดไหมโอ้โหแล้ว เอ้า แล้วไปโดน โอ้โห ไปเบียดเขาครับ แต่ตัวเองไม่ได้ดูข้างทางครับ
看一下
ไปกินปูนข้างทาง
这一波
แล้วเฝิงครับ ขึ้นนำโอ้โห เข้าทางลัดมาสวยงามครับ ไม่ชนสักนิด มา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาจังหวะนี้ โอ้โห ขึ้นนำยาวๆไกลๆแล้วครับ ในระหว่างที่คนอื่นตามหลังเนี่ยพลาดนะฮะ ไอ เจ เอ็ม สองคน อันดับสอง อันดับสามโหแล้วห่างมาก สถิติ new record ป่ะครับเนี่ย น่าจะ new record นะหนึ่งนาทีเก้า
完成时间
จุดสองสี่โอ้โห เรียบร้อย new record ไปเลย
点五啊！
แล้วเจ้าของ record เป็นใคร
峡谷
หนึ่งทีชิชิครับผมจาก เอ จี ในช่วงที่ผ่านมานี่ ชิชิเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะ ในช่วงเอเชียนคัพแต่โอ้โห ไปน่าจะไปตกรอบสี่คนเนี่ย มาในด่าน Flower ครับ ซึ่งก็ต้องใช้เป็นรถ Skywalker นะ
起步真的
ด่านนี้มันทางตรงค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็ ในช่วงเริ่มต้นของด่านเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้ในโต แบบ ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บหลอดในโตอะดู ทุกโค้งคือแบบใส่ในโตอย่างเดียว ถ้ามามัวแต่มา ซี ดับเบิลยู Snap อย่างนี้มัน ไม่ทันคนอื่น นะด่านนี้เหมือนล็อกไว้เลยเหมือนกันสำหรับ Skywalker แล้วก็มีอีกหลายด่านใช้ Skywalker ได้นะ
在逆行有
ถ้าเขาใช้ด่านนี้ไปแล้วเนี่ย ด่านอื่นก็ ต้องไปหาแก้รถกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะดับหรือว่าจะเล่นยังไง แล้วมา อี ซี ยู ตรงนี้ครับผม
东方已经拉
ไอ จี ตรงฟางขึ้นนำนะ
风仔的搅局。
逆行这边的话，刚也是多开了一些，目前这一个人在一秒分外。
โอ้โหแล้ว วิ่งกันรัวๆจังหวะนี้เฝิงพยายามที่จะแซง YunHai ครับ YunHai โดนแซงครับ ไม่ค่อยเห็น ง่ายๆครับ เมื่อก่อนนี้จะแซง YunHai อ้าวแล้ว YunHai ก็แซง YunHai แซงคืน มาจังหวะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วรถไหลครับผมโหทำให้เวลาเสียไป ศูนย์จุดเจ็ดแปด วิ แม่นอะไรขนาดนั้นนะ แล้วถ้าดูด้านซ้ายบนครับ เวลาที่แบบบวกนะก็คือเวลาบวกจากอันดับที่หนึ่งนะอ่า
如果可以冲线。
เข้าตามกี่วิก็โดนคะแนนลดไปตามนั้นแล้วตรงฟางครับ ด่านนี้ทำได้ดีครับ เป็นที่หนึ่งแล้ว
追回一分
โอ้โห ยังได้แต้มมาหนีเพิ่ม ไอ จี เอ็ม ก็พยายามที่จะตามตอนนี้ครับเสมอกันครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต้องมาตัดสินด่านสุดท้าย
没有任何的优势了。
对，而且这张图的话来说，目前没有
ด่านสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
情况下，
เดี๋ยวต้อง แต่ด่านนี้
哎呦，好难受。
อ๋อยังเล่นอ๋อราวเจ็ดครับผมถ้าคะแนน คะแนนยังเท่ากันอยู่ก็ยังแข่งต่อนะ อืม ถ้าคะแนนห่างกันไม่มากก็จำเป็นจะต้องแข่งต่อครับ จนถึงกี่ด่านนะเก้าด่านใช่ไหม
是。
อ่าแล้วด่านนี้โอ้โหบอกเลยว่าปวดหัวปวดหัวมากนะ การใช้ super drift การออกโค้งเข้าโค้งมันค่อนข้างระยะประชิดครับแล้ว YunHai ครับ
风。
นี่ ชิดโค้งครับเมื่อสักครู่นี้แตะเบรกหน้าทิ่มเลยฮะ แล้วเฝิง วิ่งยาวๆกด อี ซี ยู อีกทีด่านนี้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แป๊บเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้วอะมันขับไม่ถึงหนึ่งนาทีนะด่านนี้ แต่ถือว่าโค้งเยอะและขับยากมาก ถ้าคนที่แบบขับเก่งๆนี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เท่าไหร่ครับเฝิง
云海这边
โอ้โหห้าสิบสองวิครับ
刚
มันไวยิ่งกว่าไวเวสิก <laughs> ด่านนี้ เร็วมาก เรามาต่อกันในด่าน Winter Joy นะครับ ตอนนี้ ไอ จี เอ็ม นำอยู่หนึ่งคะแนนนะ ต้องเก็บคะแนน ต้องยิ่งขึ้นนำไปเรื่อยๆ จะได้ไม่ไปแบบหนักช่วงสุดท้ายครับ
对东方钻一个内线。
แล้วเฝิงขึ้นนำครับ โอ้โห แล้วตรงฟางตามมาด้วยในการกด อี ซี ยู แต่ YunHai ไม่ได้เลือกใช้รถ รถแบบเดียวกันครับไปใช้รถ Inferno แทน
这边下东方，嗯，自己的位置。
แล้ว YunHai ยังมี อี ซี ยู เก็บไว้ด้วย คือใช้วิธีการตามเก็บแบบ Cash Boost เอ่อ Cash Race อะ เพราะว่าถ้ายิ่งอยู่อันดับสุดท้าย มันก็จะแบบ ได้บูสต์ความเร็วเพิ่มเติมนะครับ ก็เก็บเอาไว้ใช้ช่วงสุดท้ายได้
然后是云海到自己的 D E C U 现在落后一秒多。
นะฮะ กดอี ซี ยูช่วงสุดท้ายนี่ก็มีโอกาสที่จะ แซงได้แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดช่วงสุดท้ายได้ อือหือแล้วพยายามที่จะแซงครับไวมาก โอ้โห พยายามที่จะเบียดเมื่อสักครู่ครับ แต่เบียดไม่ขาดครับ มีประเด็นแน่นอนครับ โค้งทางลัดข้างหน้าครับ นี่พยายามเบียดตลอด ผมว่าชนแน่เลย ชนเรียบร้อย อือหือแต่
往后过，
เฝิงรู้ทันครับผม
但是没有给到你的机会。
คือเว้นระยะห่างเอาไว้ คือถ้าตะเกียเข้าแบบธรรมดา ก็แซงไปแล้ว
全交给了R N G M，
ไปช นแต่ชนวืด
多一手冰破，
เฝิงโหไหวพริบดีหลบทันเนี่ย
破要在赤城和聂上面，冰破的起步优势非常之大，
เรามาต่อกันด่านต่อไปครับต้องดูคะแนนครับ
而且计时并不会逊色多少，
รอบนี้น่าจะเป็นราวที่เก้าแล้วอ่าใช่แล้วคะแนนเท่ากันโอเค
所以在这张图算是一样优势赛车。
ตัดสินไปเลยครับ
起步，
ด่านนี้ซึ่งเอารถลิงมาใช้แล้วนะผมเรียกเป็นรถลิงนะจริงๆรถมันชื่อว่า
起步双侧，但哎，但气没满，云海
อ่ามันเป็นรถเส้าหลินอ่ะ
卡一下气也被挡了。
มันเป็นรถอืม
风仔现在在前面领跑，对于 R N G M 来说，这个位置不是很乐观啊。又被东方挡了一下，然后逆行在前面卡气，也要挡一下云海，这一波有点难受。
มันเป็นรถมังกี้คิงอ่ะผมเรียกรถลิง แล้ว YunHai ต้องมาใช้อ้าวอ้าวแล้วเบียดครับโอ้โห YunHai ท่ายากอีกแล้วครับ
但是这下的话，让风仔跑出去了。
แต่ท่ายากนี่
而且驾驶的孙悟空，
เอาคะแนนมาด้วยนะ
这但是东方不能够离得太远。
คือคนอื่นเขาใช้รถลิงกันหมด แล้วเฝิงขึ้นนำครับโอ้โหตรงฟางลังท้ายครับ
风仔前风仔在前面也有一些失误，这个跑法也不太对。
เอาละคะแนนต้องมาดูครับว่าด่านนี้เนี่ย
他在不停的找节奏、找入弯角度，说明在平时训练过程当中，孙悟空跑的并不多。
จะเก็บ กันไปได้กี่คะแนนเพราะด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับที่จะตัดสินว่าใครจะชนะ
哦，逆行这边上墙了，
เอ้า อะไรครับหน้าโยนเกม
但是对和东方两个人靠得很近，
โอ้เอาเอาไอเจมแล้วเรียบร้อยเลยพลาดก็คือพลาดรัวๆเลยโอ้โห
但是现在东方已经反超了逆行，而云海想要跟上风仔还有二点五秒的差距。
เพื่อนอยู่นะเอ้าแล้วพลาดดีครับผม
这里有一个镜子。
肉贴死，这局比赛似乎已经要宣告结束了。是风仔在前面的问题，对于逆行和东方来说也同样不利。
โอ้โหเรียบร้อย บวกไปสี่จุดเก้าวิแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับน่าจะ ตัดสินได้แล้วนะคือถ้าพลาดเนี่ยพลาดเลยนะ
孙悟空不熟啊，
ในการแข่งขันเลสซิ่ง
但最后
แล้วเฟอร์โอ้โหออกโค้งไวครับจนไปชนขอบ
风仔的视角直接接中撞，但是
อีก
最后
冲线
ฝั่งหนึ่ง
丢。
没有问题，逆行的东方挡了，
แล้วเข้าเส้นชัยไปครับผม
而且东方还跟在第三名坚定到最后，让我们一起恭喜
แล้วตรงฟัง อือหือบวกสี่บวกสี่ ครับต้องมาดูคะแนน
R S G 拿到了第一轮二 v 二个人决赛的第一大分。
แล้ว อ่ะแต่ RSG น่าชนะอยู่แล้วครับเพราะว่าเฝิงเข้าแบบเร็วมาก
全程选图虽然说一直有点被压制，
โอ้โห คือแซงกันไปผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
但是在最后一局，
แมตช์นี้สูสีมากเลยนะแล้วหยุนไห่ก็
他们抓住了那一个非常非常小的机会。
ไม่ได้ใช้รถลิงเอารถลิงไปใช้ด่านไหนก็ไม่รู้
是的，而且这一局最主要的就是在起步上面，这辆冰破并没有能够。
นะครับ สรุปคะแนนเลย อาร์ เอสจี
而且我们能够感觉到的是，海子哥虽然说是在这个赛季的首次登场，但是。
มีหนึ่งร้อยหกสิบแต้ม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแต้มแล้วก็อาร์ เอ็น จีเอ็ม
还是有一点分的。
มีหนึ่งร้อยหกสิบสี่แต้มนะครับก็ชนะไป เอ็ม วี พี ก็เป็นเฝิง
M V P
โอเคครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
九十二，虽然说就是一局的高分加上。